ทีนี้มาดูข่าวดีนะฮะของทาง BTS ก็รอมาระยะหนึ่ง
ครับ
นะแล้วก็ก่อนหน้านี้เองมันก็มีกระแสว่าเอ๊ะกทม.จะดึงนะฮะจะดึงเชง
อืม
ไม่จ่าย BTS อีกหรือเปล่า
ก็มีข่าวว่าเอ๊ะบริษัทที่เป็นบริษัทลูกอย่างกรุงเทพธนาคมจะไปยื่นเรื่องอุทธรณ์อีกหรือเปล่า
ก็ถึงขั้น BTS เขาบอกว่าถ้าไม่จ่ายเนี่ยเขาจะยึดกรุงเทพธนาคมแล้วนะ คือไม่จ่ายตามคำสั่งศาลไงเขาก็ไปบังคับเอาทรัพย์สินอื่น
ครับ ถูกต้อง
<laughs> เขาถึงขั้นนั้น
ครับ
นะแต่เอาละล่าสุดเช็ค 14,300 ล้านอยู่ในมือ BTS แล้วใช่ไหมขอรายละเอียดสักหน่อย
ใช่ครับก็เป็นการเปิดเผยนะครับจากทางด้านคุณสุรพงษ์เลาหะอัญญานะครับผู้อำนวยการใหญ่สายธุรกิจ Move และกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะครับของบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BTSC นะครับในเครือของบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชนหรือว่า BTS นะครับก็เปิดเผยกับทางด้านข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบริษัทได้รับเงินค่าจ้างเดินรถและซ่อมบำรุงหรือว่า O&M โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวจำนวน 14,374 ล้านบาทจากกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ที่เรารายงานกันไปว่ากทมเนี่ยเอาเช็คเนี่ยไปมอบให้กับทางด้านศาลปกครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันก็อยู่กระบวนการขั้นตอนของศาลก็ล่าสุดเนี่ยทาง BTS เนี่ยก็ได้รับเช็คในส่วนนี้แล้วโดยมีการหักภาษีหน้าที่จ่าย 1% ตามกฎหมายซึ่งถือว่าเร็วกว่ากำหนดเดิมตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุดด้วย
ทีนี้นัยยะน่าสนใจคือหลังจากได้รับเงินก้อนดังกล่าวมาแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้อัตราส่วนสำคัญทางการเงินเช่นตัวอัตราหนี้สินต่อทุนก็คือ DE ratio ปรับลดลงมา
ครับ
เหลือเพียง 1.3 เท่าจากเดิม 2.4 เท่าซึ่งแน่นอนฮะตรงนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากบริษัทเนี่ยจะนำเอาเงินที่ได้รับชำระมาจากกทม.ไปทยอยคืนหนี้ที่มีการครบกำหนดแล้วก็จะเก็บบางส่วนไว้เป็นเงินทุนหมุนเวียนของบริษัทเพื่อรอชำระหนี้ส่วนที่เหลือที่ยังไม่ครบกำหนด
อืม
นะฮะ DE ที่ลดลงถึงประมาณ 1.1 เท่าเนี่ย คุณจตุพรมันจะส่งผลทำให้เกิดการประหยัดภาระดอกเบี้ยในแต่ละปีเนี่ยหลายร้อยล้านนะ
ครับ
แน่นอนนั่นเองก็หมายถึงว่ากำไรที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานปกติของ BTS เนี่ยมันก็จะเฉิดฉายในบรรทัดสุดท้ายก็คือตัวกำไรสุทธิเนี่ย
จะเพิ่มขึ้น
ได้ดีขึ้นได้เรียกว่าโดดเด่นมากขึ้น
นะฮะก็ถือว่าเป็นไปตามกลไกทางบัญชีเมื่อหนี้ลดลงดอกเบี้ยก็ลดลงตามไปด้วย
อีกหนึ่งประเด็นนั่นคือการเจรจากับกรุงเทพมหานครต่อเนื่องนะฮะเกี่ยวกับหนี้
ครับ
ในสัญญาเดียวกันแต่จะเป็นคนละห้วงเวลาก็คือที่จ่ายมา 14,000 กว่าเนี่ยมันสำหรับสัญญาสำหรับคดีที่สิ้นสุด ปี
ก้อนแรกเลย
64 ใช่ไหมทีนี้มันก็จะมีก้อน 65 ที่อยู่ในศาลชั้นต้น
ครับ
แล้วก็จาก 65 ถึงปัจจุบันที่ยังไม่ได้มีการฟ้องร้องเป็นคดีความซึ่ง รวมๆกันแล้วเนี่ยมัน 40,000 กว่าล้าน
ใช่ครับ
ฉะนั้นจ่ายก้อนแรกออกมาแล้วในสัญญาเดียวกันนี้ เดี๋ยวมันก็ต้องมีการเจรจาว่าถ้าอย่างนั้นก้อนที่เหลือเนี่ยก็ทยอยชำระเลยไหมไม่ต้องไปเสียเวลาขึ้นโรงขึ้นศาล
อืม ใช่
เพราะขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วเนี่ยสุดท้ายภาระมันตกอยู่ที่
กทม
ต้องจ่ายดอกเบี้ยทุกวันใช่ไหม
ถูกต้องฮะทั้งเรื่องของดอกเบี้ยค่าทนายความการดำเนินการทางศาลด้วย
ฉะนั้นในส่วนที่เหลืออีก 30,000 ล้านเนี่ยเดี๋ยว BTS เขาจะเปิดการเจรจากับกทมซึ่งคาดว่าจะมีการหารือกันได้หลังจากที่สภากรุงเทพมหานครนั้นมีการเปิด สมัยประชุมสามัญในช่วงต้นเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ครับ
ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนะครับก็ถือว่าสอดคล้องกับข้อมูลของทางด้านคุณณภาพลจิรกุลนะครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตบางกอกน้อยในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาปัญหาและโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่ได้มีการเปิดเผยกับทางด้านข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่าจากการหารือกับทางด้านคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมเกี่ยวกับแนวทางการชำระหนี้ O&M โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนที่เหลือคาดว่าจะมีการนำเรื่องดังกล่าวนะครับเข้าหารือในที่ประชุมสภากทมสมัยสามัญช่วงเดือนมกราคมปีหน้าโดยที่ประชุมบอร์ดวิสามัญได้มอบหมายให้ผู้ว่าไปเจรจากับ BTS เพื่อขอลดดอกเบี้ยที่มีอยู่วันละ7ล้านบาทนะครับก่อนจะมีการสรุปแนวทางการชำระหนี้กันอีกครั้งหนึ่ง
คือถ้าเจรจากันแล้วเนี่ยกทมเห็นชอบว่าก็มันมีบรรทัดฐานแล้วแล้วเป็นบรรทัดฐานที่เกิดขึ้นจากคำสั่งศาลด้วยฉะนั้นกทมถือว่าค่อนข้างเซฟ
ยังไงก็ต้องจ่าย
ยังไงก็ต้องจ่ายแต่ถ้าไปเจรจาโอเคงั้นขอทยอยจ่ายอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่าที่ไปขอ พักดอกเบี้ยเนี่ยผมว่า BTS เขาก็น่าจะ happy นะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะวันนี้เนี่ยดอกเบี้ยมัน run อยู่เนี่ยวันละ7ล้านบาท
ทุกๆวันที่เดินไปหากกทมไม่จ่าย BTS จะได้ดอกเบี้ยจากกทมเนี่ยวันละ7ล้าน
แล้วเรื่องอะไรจะต้องไปไม่จ่ายแล้วก็ต้องเอาภาษีเนี่ยไปจ่ายดอกเบี้ย7ล้านคือ BTS เนี่ยก็ถามว่าอยากได้ดอกเบี้ยตรงนี้ไหมผมว่ามันคงจะไม่น่าจะใช่ ทางเลือกแรกที่เขาอยากได้
ถูกต้อง
ทางเลือกแรกคืออยากได้เงินก้อน
เป็นค่าจ้างที่เขารับจ้างในการเดินรถและซ่อมบำรุง
เพราะ BTS ได้ดอกเบี้ยจากกทมมา7ล้านบาทต่อวันแต่มันก็มีคำถามแล้ว BTS ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยแบงก์
ดอกเบี้ย ใช่ครับ
อีกวันละเท่าไหร่
ถูกต้อง
ฉะนั้นเนี่ยดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นประโยชน์มากนักฉะนั้นให้ดีคือเอาเงินก้อน BTS จะได้ไปปิดหนี้ตัวเอง
ถูกต้อง
แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่
ใช่ครับ ก็เลยกลายเป็นประเด็นหนึ่งที่หลายคนก็ลุ้นนะว่าหลังจากที่เปิดปีใหม่มาแล้วเปิดประชุมสภากทมแล้วเนี่ยจะเห็นการเจรจาที่มีความคืบหน้าอาจจะขอลดดอกเบี้ยจากวันละ7ล้านเหลือเท่าไหร่ไม่แน่ใจแต่อย่างที่บอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ย BTS ก็ได้ประโยชน์กทมก็ได้ประโยชน์ในส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ฝากคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่โอ้โหอันนี้ตำแหน่งใหม่นี่
ครับ
อัปเกรดนะเนี่ย
ใช่
เป็นระดับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่แล้วนะหัวหน้าสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีเดี๋ยวต้องไปแสดงความยินดีกับคุณกรภัทรด้วยนะฮะ
ครับ
ก็ได้ระบุว่ากรณีที่ BTS ได้รับชำระหนี้ O&M โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวมาในครั้งนี้ถือเป็นเงินก้อนใหญ่ที่จะส่งผลให้สถานะทางการเงินของบริษัทดีขึ้นรวมทั้งมีโอกาสต่อยอดธุรกิจให้เติบโตได้อย่างมีนัยสำคัญโดยมองว่าในปี 2568 BTS มีโอกาสที่จะ turnaround สูงนะฮะจากปัจจัยหนุนหลักคือหนี้งาน O&M ก้อนที่เหลืออีก 30,000 ล้านบาท
อืม
รวมถึงโอกาสในการขายสัมปทานสายสีเขียวเหลืองและชมพูซึ่งจะถือเป็น upside ต่อราคาหุ้น BTS ในช่วงปีหน้า โดยให้ราคาเป้าหมายณปัจจุบันโดยยังไม่รวมปัจจัยบวกที่กล่าวมาข้างต้น ที่ระดับ 6.49 บาทก็คิดเป็น upside จากราคาปัจจุบันอยู่ที่ 11%
ก็ถือว่าเป็น น่าจะเป็นทิศทางที่ดีของ BTS หลังจากนี้ เมื่อหนี้ลดลงเนี่ยการทำรายได้การทำกำไรก็น่าจะดีขึ้นด้วย
ก็อะไรมันก็คงจะดีขึ้นและให้มันดีจริงๆเนี่ย
ครับ ได้ทั้งหมด
ทั้งหมดนั้นเรื่องหนึ่งใช่แต่มันมีเรื่องที่อาจจะใหญ่กว่านั้นอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือการเวนคืนสัมปทาน
ครับ อ๋อ
อย่างที่คุณกรภัทรพูดถึงเนี่ย มีเขียวเหลืองชมพู
ใช่
เวนคืนจริงนะฮะถ้าเวนคืนจริงเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสถานะของ BTS จากเดิมเป็นเจ้าของสัมปทาน
ใช่ครับ
ก็คือลงทุนและ operate เองเก็บรายได้เองถูกไหม
อืมอืม
มันก็ต้องไปแบกรับความเสี่ยงกรณีที่หากว่ายอดผู้เดินทางมันไม่เป็นไปตามเป้า
ไม่เยอะ
ซึ่งไอยอดผู้เดินทางมันไม่เป็นไปตามเป้าหรือไม่เยอะมันก็จะมีสาเหตุมีปัจจัยของมัน
ใช่ครับ
นะฮะอาทิเช่นเรื่องหนึ่งคือเรื่องของค่าโดยสาร
ถูกต้อง
ที่ประชาชนไม่ใช่ทั้งหมดจะสามารถเข้าถึงได้เพราะถ้าเอายึดโยงตามเรทปัจจุบันราคาปัจจุบันนี่
ใช่ครับ
วันวันหนึ่งที่ต้องเสียเงินกันเท่าไหร่เนี่ย
คือถ้าเกิดผมมาจากปากเกร็ดแถวบ้าน
ปากเกร็ดนี่บ้านใคร
บ้านผมครับ
บ้านตัวเองใช่ไหมไม่ใช่บ้านคนอื่นโอเค
บ้านผมครับบ้านผมครับนั่งสายสีชมพูมา
ครับ
จากเลี่ยงเมืองปากเกร็ด
จากเลี่ยงเมืองปากเกร็ด
แล้วจะมาลงตรงแถวๆจตุจักร ก็คือรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ครับ
จะไปต่อสายสีเขียวตรงใกล้ๆกับวัดพระศรีมหาธาตุ
อ่าฮะ
สิริรวม ค่าโดยสารจากสีชมพูไปสีเขียวตรงจตุจักรเนี่ยประมาณ100กว่าบาท เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นทุน100กว่าบาทกับพนักงานคนทำงานออฟฟิศทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูง
นี่ต่อเที่ยวใช่ไหม
ต่อเที่ยว
ถ้าบอกอ่ะกลมๆ100ไปกลับ 200 วันหนึ่งอ่ะถ้าเป็นเงินเดือนสมมติเงินเดือน
อืมถูกต้อง ครับ
30,000ก็ตกวันละพัน
ครับ
วันละพันหายไปละ 200ทานข้าวอีก 200แต่ค่าเดินทางมันอาจจะไม่ได้จบลงแค่นั้นเพราะเดี๋ยวมันจะมีค่าวินมอเตอร์ไซค์เข้าออกบ้านอีก
ใช่ ใช่ครับ ไปต่อนู่นต่อนั่นต่อนี่อีกใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะแล้วระหว่างวันหรือเสาร์อาทิตย์อาจจะต้องมีการไปจับจ่ายใช้สอยใช้ชีวิตทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น
ครับ
ฉะนั้นไอ้ค่าโดยสารปัจจุบันหลายคนอาจจะไม่สามารถเข้าถึงได้ฉะนั้นนั่นคือหนึ่งในปัจจัย
ใช่
ถูกไหมฮะที่ทำให้ยอดผู้โดยสารมันอาจจะไม่เป็นไปตามเป้า2เนี่ยมันก็อาจจะเป็น เรื่องของ จำนวนนักท่องเที่ยว
อืม
นะฮะเพราะเวลาทำเนี่ยมันก็ต้องนึกถึงใช่ไหมฮะทั้งในส่วนของประชาชนในพื้นที่
ครับ
ที่เป็น local แล้วก็ในส่วนของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการก็ขึ้นลงนะฮะก็ว่ากันไปมันอาจจะทำให้บางครั้ง
ครับ
มันพลาดเป้าไปได้
อืม
มีปัจจัยอื่นได้อีกไหม
ก็อย่างที่บอกว่าก็จะเป็นช่วงของการเดินทางหรือเรื่องของการใช้รถใช้ถนนคืออย่างง่ายๆถ้าเทียบกับโครงการสายสีม่วง ที่ตอนนี้เป็นหนึ่งในโครงการของรัฐบาล20 บาทตลอดสาย
ครับ
ปริมาณการใช้บริการของคนเนี่ยถือว่าหนาแน่น
เพิ่มขึ้นไหมพอปรับเป็น20 บาทแล้วเนี่ย
เพิ่มขึ้นฮะรวมถึงสายสีแดงด้วย
เห็นได้ชัดเลยใช่ไหม
เห็นได้ชัดเนื่องจากว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่ตายตัวเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยที่เป็นเอกชนบริหารจัดการเนี่ยเขาจะเก็บเป็นสถานีสถานี ก็จะบวกตามระยะทางขึ้นไปเรื่อย
เช่นนั้นนะโดยสรุปเนี่ยก็คือถ้ามีการเวนคืนสัมปทานจริงสถานะของเอกชนที่เป็นผู้รับมอบสัมปทานไปก่อนหน้านี้ก็จะเปลี่ยนไป
ๆใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องมาแบกรับความเสี่ยง
อืม
นะ แล้วก็ผันตัวเองเนี่ยมาเป็นผู้ให้บริการเดินรถ
ใช่ครับ
แล้วก็การซ่อมบำรุง
ใช่ครับ
ดูแลพวกระบบอะไรต่างๆแทน
ใช่ครับ
ก็รับเป็นรายได้ประจำอย่างสม่ำเสมอเป็นค่าจ้างนะฮะที่ถามว่าอ้าวแล้วแบบนี้โยนความเสี่ยงไปที่รัฐหรือ
อืม
แต่อย่างที่บอกไงว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญเนี่ยที่ทำให้ยอดผู้โดยสารมันไม่เป็นไปตามเป้า
ครับ
นั่นคือค่าโดยสาร
ใช
ที่ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าถึงได้แต่พอกลับไปคืนเป็นสมบัติของรัฐแล้วเนี่ย
่ อืม
มีแนวนโยบายที่จะทำให้มันเป็น20 บาทตลอดสาย
ครับ
ซึ่ง20 บาทตลอดสายตรงนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้มีจำนวนผู้โดยสารเนี่ยที่เรียกว่ายอดเที่ยวคนต่อวันที่เพิ่มสูงขึ้น
เน้นปริมาณ
ดูได้จากกรณีของสีม่วงกับสีแดง
ใช่ ใช่ครับ
พอปรับเป็น20ปุ๊บทีนี้มันเปลี่ยนโฉมเลย
อืม
เมื่อก่อนรถไฟฟ้าสายสีแดงนี่เอาจริงๆนะ
เงียบ
โดยเฉพาะสุภาพสตรีในยามค่ำคืนเนี่ยเขาบอกว่ากลัวไม่กล้าเดินทางในช่วงกลางคืนเพราะมันดูร้าง
ครับ อ่า
แล้วด้วยบรรยากาศรอบด้านมันผ่านทั้งวัด ป่าช้าด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของอาชญากรรม
ครับ
นะเพราะมันมืด
ใช่
ย่านนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะไกลปืนเที่ยงแต่วันนี้มันก็เริ่มมีความคึกคักแล้วก็แน่นอนพอมันคึกคักมากขึ้นใช่ไหมฮะสิ่งที่ตามมาอีกก็คือพวกบรรดาร้านรวงนะฮะพื้นที่เชิงพาณิชย์ตามสถานีต่างๆที่มันก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาโอเคประมาณนี้นะ
อืม ใช่ครับ